ตอนหนูกลับมาเนี่ย ที่หนูเดินกันอยู่
ใช่ไหม
เขามีเข้าตลอด เข้าออก
เพราะว่าประตูข้างล่างมันเป็นไม้ไง
แต่ว่าแม่งคนจีนรวยมากๆ เลย ไม่แต่หมาก็แพงนะเนี่ย อาทิเชียนเอยเลย เออ สวยมาก ไม่ ที่นี่จะได้รูปเยอะ แล้วเก็บเป็นความทรงจำแล้วแบบเรียกว่าสวยมาก สวย สวย ไม่ ถ้ามันมาไกลแล้วมันต้องอยู่ 2 วัน อย่างเงี้ยคุ้ม
อยู่ 2 วันก็เก่ง ไม่มีอะไรทำ
ไม่ แต่ห้องน้องห้องน้ำเลยทุกอย่างดีหมดนะ ที่นี่นะ
บังเอิญแม่จองมาแล้วดีหรอก
เออ
ก็ดูภาพแล้วก็
แล้วนิสัยเขาดีด้วยนะ เขาไม่คิดตังค์หมดนะ
ให้ทิปเขายังไม่เอาเลย
เหรอ
เมื่อเช้าให้ทิปเขาไม่เอา ถามไอ้นกเลย นกยัดให้ไม่เอา เออ มันนกทำไมเขาไม่เอาวะ หรือว่าเป็นธรรมเนียมเขาวะ
เขาต้องการแสดงสปิริต
ยัดให้ก็แล้วอะไรก็แล้ว
ไอ้คนนั้นนี่ โอ้โห โดดกอดกูเลยอ่ะ ลูกสาวพูดเลย สงสัยกลับไปแนนไปทำแบงค์ไง ไปทำแบงค์เลย เหมือนกับพวกเขาไง ซื้อเค้กขาว
เดินไม่หมดเลยเนาะ ตรงนี้มันคล้ายๆ กัน